ไม่เราจะหาที่ ไม่มีค่ะ ไม่เป็นเลย
วิธีดูแลรักษาปาก ปากมีหน้าที่พูดกินอาหารปากใช้ทำอะไร
ห้ามเอาเชื้อโรคเข้าปาก
อืม
ห้ามเอามือที่สกปรกเข้าปาก
ก็
มา
อืมก็ได้
เหล่าให้หน่อยอ่ะเรากันนี้หน่อย น้ำกินเป็ด น้ำกินเป็ดว่าน้ำกินรู้ มี
ที่มีเชื้อโรคเหรอลูกที่สกปรกก็ได้ ที่นะที่ กสก ปอปลา รอเรือกอไก่ สกปรกกอไก่ อ่านค่ะ
มี
เออเออเออ
ทาง หน้าที่อะไร
เอออัง
อู ฟัง กอไก่คอควายเดิน
เออ เออตาไว้ทำอะไร
ดูค่ะ
อืม อ่ะข้อต่อไป
ข้อใดไม่ใช่หน้า
ไม่อะไร
ไม่ใช่
ไม่อะไร
ไม่ใช่หน้าที่ของปาก
อืม
กอไก่กินขอไข่ฟังคอควายพูด
ข้อไหนคะ
ขอไข่ค่ะ
อ่า
ที่เราได้ยินเสียง เพราะเรามีอะไร
มีอะไร
กอไก่หู ขอไข่ ขอไข่ฟัง
ฟัน
ฟัน
ค่ะ
คอควายเท้า
อ่าเพราะอะไรลูก
เพราะว่าเรามีหูค่ะ
มีอะไร ค่ะ อ่าข้อสี่
ถ้าเรา ค่ะ
คัด
คัดจมูก จะทำให้มี มากที่สุด
กอไก่
กอไก่ การกินอาหาร
ขอไข่
ขอไข่ การมอง
อ่าถ้าคัดจมูกจะทำให้เกิดปัญหาอะไร
เป็น
อ่าเก่งมาก
เก่ง